ดึงเลยไอ้ไก่ไอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวระวังลูกเรือระวังลูกเรืออยู่นี่ดิ ข้างหน้าประคองไว้ก่อนกัน
เออมาเลยมาเลย
หน้าประคองไว้ก่อน
มาเลย โอ้
กันหน้าประคองไว้ก่อนเดี๋ยวผมบินขึ้นไปให้
โอ้จ้า
ผมบินขึ้นไปให้นะ
ครับครับ
ก็ได้วะ
เออ ไว้ คือหยัง
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องยี่ห้าโลแล้วตอนนี้ จัดไป
ฮะจัดมา กันอ่อนดียังวะ
ระยะหวังผล
กันอ่อนดีอะ กันอ่อนจังอะแล้ววะ อ่อนไหมเออ
โอ้ยไม่อ้อนปันนี้พามากินดิ
เหรอ
เออ คนหัดรกไม่ไม่นี่ ต้องปันนี้
เออกันอ่อนจังนะ แต่ชักไปเมาแรงจัง
เราไปช่วยได้พี่นักก่อน โอ้ยเยอะดู
วินให้หน่อย วินให้หน่อย
เออเออเยอะเว้ยดูนี่ใส่ใส่ซอก เก็บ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 เร็ว
วนตับเลย
เฮ้ยเสียด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถ่ายคลิปอยู่ ถ่ายโดนแล้วถ่ายทำงานนะ เอ้ยอากาศก็ไม่ดีคุณผู้ชม หนกแขวนเนี่ยเราไปยืนข้างไหน
อะไรลอดมาลอดใต้มันจะมาอยู่ที่ผม เออปีนักก่อนจะให้
ไม่ไม่เอาเลย
เอาเลยให้ไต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 
ไม่ได้
ตอนอย่าบังนะตอนอย่าบังไตเออโดดด้วย
ผมมันก็หมู่บ้าน
เออไตความบังลงนูบาน
นี่อยู่ไหมอันนี้อยู่ไหม
โทรศัพท์อยู่ไหนวะมันเดี๋ยวตั้งอยู่ไหนเอาลงอยู่หันวะโทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ไง
เฮ้ยเฮ้ยเก็บ
เก็บเก็บเก็บก่อนเก็บก่อน
ไอ้ เก็บก่อนนะตัวสำคัญด้วย
เออตัวสำคัญ
เอาก่อน นู่นนู่นเข้า
ไปส่งตาจ้ะ ไปพูดกันเลย
เออ
เร็ว
ว่าแล้วไตต้องเลีย สีเสียดนะครับเห็นตัวแล้วมันโดดย่อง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 เหมือนมุดสังนะ
พอดีไปเขารู้น้ำครับ
ไอ้ห่ายา มั่วไปเจ็บมั่วเลย นอนได้อะไรเนี่ยคืนนี้
อยู่กองนู้นเลยยายมากองนี้คุณคิดดูว่า
นี่เออ เออ
มีนิดเดียว
เออ ให้มันรู้เรื่องไงนะ
อย่าเพิ่งให้ลำบากมันขึ้นเรือ
เดี๋ยวไม่ขึ้นเรือทีเลย
อย่าเพิ่งให้ลำบาก
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อืม
เดี๋ยวดุดโพเดียมหัวทิ่มนะ
ดูตัวเดียวเวลาเนี่ย
มานะมานะมานะ อืม
อันนั้นก่อนขอเน้นๆทีเดียว
ให้ให้ให้ไตเกี้ยวนะให้ไตเกี้ยว
แต่ว่าข้อเน้นๆไม่ต้องรีบอะ เกี่ยวเลยอย่าอย่าลังเลเวลาเกี่ยวมาอย่าลังเล
โอ้ย โอ้โห ว้ายว้ายว้าย ว้ายว้ายเดี๋ยวใจโชว์ดิ ปลาเกมด้วยเดี๋ยวโชว์ดิเดี๋ยวโชว์ดิ ไหนโชว์ดิ กูรอดแล้ว รอดตายแล้ว บ้านเลย โอ้ย โอ้ยยกยกยกโอ้ย เฮ้ย
ไอ้โลแน่นอน
ได้ส่องดิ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 ส่องไฟดิส่องไฟ
โลแน่นอน
ส่องไฟดิไอ้นี่มันอยู่ในในนั้น เออแต่เขียว
เคยไม่มีใช่
ไม่มี
เอาแดงเกี้ยวอ่ะ
แดงเขียวเนี่ย
โลแน่นอน อย่าใส่ตัวอย่างแรงเลย
เฮ้ยยอ
ไอ้เรื่องอะไรวะ
ได้ได้ได้ ได้ได้คลิปได้คลิป
ล่อโล
ล่อเลยล่อเลย
ล่อเลย
ตอนอยู่ผักงามแล้ว
ตะมะตะมะ โอ้ย
ไม่จ่ายแดงเขียวขอด้วยแดงเขียว
เกี้ยวเด็กเกี้ยวเด็กเกี้ยว
แดงเขียวดีวะ
เด็กเกี้ยวเด็กเกี้ยว
แดงเขียววัดเย็นวะแดงเขียวจริงวะ
เคยเคย
เฮ้ย
ดูเอาเกยควายเอาเกยควาย
โอ้ยอย่าอย่ายกขึ้นน้ำเลยนะคุณอย่ายกปลาขึ้นน้ำแล้วแล้วอันเบ็ดมันดึงไม่ดึงหมายคันมันยาวไง
อย่ารถอย่ารถอย่ารถ เอาเกยควาย
เออถอยหลังไหมนี่ถอยหลังไหมเปิดดึงไม่ถึงไง เปิดจับใกล้ไม่ถึง อย่าประมาทอย่าประมาท
เอาได้เอา
คือเราต้องมาทำไม
เอาเกยควาย
ไม่ละลุกไปละ ของเบียร์
này chỗ đi chỗ điเอาขึ้นมาchỗ điเอาเกยควายมันต๊อดตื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 ด
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love.
Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had
เป้าใหญ่ เป้าใหญ่เก้าโลเก้าเก้าเท่าไหร่อ่ะ
น้าใหม่ เก้าแปดโลแปดครับ
เออ จบ จบเลยใช่ไหมจบยัง
ยังไม่จบครับยังอีกหลายลำ ดูครับดู
ได้เลยมาม่า สามสี่ตัว ไปถ่ายแล้วไหม
ความรู้สึกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้ยเหนื่อยเมื่อคืน
นี่นี่ปลาปลาหน้าใหม่ครับ ดูหน้าตา
ขออนุญาตเหยียบนะครับ เอ่ออันนี้มันเป็นแข่งตกปลานะครับ มีสองเอ่อของอบจระนอง
ไต่ป้อง
ไอ้ไอ้มานั่งนี่ไอ้ไอ้มานั่งนี่ไอ้มานั่งนี่ไอ้มานั่งนี่มาคุยตรงนี้ก่อน
ไต่ป้อง
เออ พอดีเดี๋ยวเดี๋ยว
ใจยิงตัวดิ
อ่ามานั่งคุยก่อน จง โอ้ยมีเสียงข้าวอีกแล้ว ไอ้ตกปลาที่ไหนนี่ท่าก้อนสนจดจัดโดย
อบจระนอง
อบจ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรนะ
หันกล้องมาเลย
โครงการอะไรวะฮันนองฮันนองเกม ฟิชชิ่ง
นา
ทัวร์นาเมนต์อ่า วันนี้ผมไปกับไตบูนะวันนี้เสร็จสิ้นแล้วมีผู้เข้า
นา
แข่งขันมากันสามทีมของผมมาอันดับหนึ่งเลย มาคนแรกเลย มีมีมีปลาอะไรบ้างอ่ะ ปลาเมื่อกี้
ปลาเกมเหรอ
กติกาเหรอ
อ่าใช่กติกา ไปไต่บูนะเดี๋ยวฝากผลงานไว้ด้วย
พูดไม่ออกครับเมื่อยเมื่อยอัดปลาเมื่อยมากเลย
ไม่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 อ่านนะอ่านเลยครับอ่านเลยครับมีอะไรบ้าง มีปลาเกมมีอะไรบ้าง ปลาเกมปลานอกเกมใช่ไหม
ไม่แต่ละประเภทเรือเรือเร็วเรือยนต์เรือเล็กอ่ะ
เรือสามสามประเภทใช่ไหม มีเรือเรือเร็วเรือยนต์
ส่งมาหน้าเดียว
เรืออะไร มีสามหน้าผมส่งไปสามหน้า
ไหนส่งมาหน้าเดียว
เฮ้ยมีสามหน้า แล้วก็มีปลาเกมปลานอกเกม ปลาเกมมีอะไร มีปลาเกมอะไรบ้างวะ มีผมส่งไปให้แล้วใน ในแชทนั่นแหละ
ผมเปิดไม่ได้
เออ
มีอะไรอ่ะ
พอดีตัวสัตว์ผมไม่มี ปลาปลาเก๋า มันต้องดูในคำสั่ง ปลาเออปลาเก๋านอกเกม เออปลาเก๋านอกเกม
อ๋อปลาเก๋านอกเกม
ใช่
ผมเปิดไม่ได้ ห้าตัว
อ่าพี่แนะแนะนำหน่อยครับ แข่งขันที่เนี้ย
นี่ครับ ก็คือปลาในเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็นเจ็ดชนิดก็คือปลาที่มีน้ำหนักใหญ่สุด
ครับผม
ซึ่งปลาน้ำหนักใหญ่สุดเนี่ยเราจะไม่เอารวมกับ
อ่า
ปลาน้ำหนักรวมปลาเกมน้ำหนักรวม
อ่า
ถ้าเราชั่งปลาเดี่ยวไปแล้วนะ ก็จะมี
แยกออกไปเลย
แยกออกไปเลยเจ็ดชนิด
อ่า
ถ้าได้มาทั้งเจ็ดอย่าง ก็คือเราก็มาใส่ตรงนี้ นะ พอ ปลาเกมน้ำหนักรวมก็คือ ไม่รวมกับไอตัวที่ชั่งไปแล้ว ก็คือจะเป็น ของตัวที่สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่า
ทุกอย่าง ก็คือแต่ละชนิด
อ่ามีมีอะไรบ้าง มีมีอะไรบ้างครับครับ
ก็คือก็จะมี อินทรีสาสระมงโฉมงาม
อ่า
แล้วก็ ปลาโอ
อ่า
ช่อนทะเล
อ่า
นะครับไอ้นี่คือ ถ้ามันออกจาก เขาเรียกว่าปลาปลาเกมน้ำหนักสูงสุด แล้วอย่างอื่นก็ก็คือจะเป็น ปลาเกมน้ำหนักรวม
โอเค
ส่วนปลานอกเกมมันก็จะมีมาเพิ่ม ก็คือจะเป็นอะไรไอ้เก๋าอะไรพวกนี้ก็เพิ่งเข้ามา
<laughs>
อ๋อเก๋ามีอยู่แล้วเก๋าทุกชนิด
อ่า อ่า
ก็จะเป็นปลานอกเกมหมดเลย
ครับ
ปลาแดงปลาเมี้ยนปลาเทศว่า น้ำหนักเดียวน้ำหนักอะไรแต่ทีนี้คือเขาให้ให้ว่า ตัวนี้มันใหญ่
อ่า
ปลานอกเกมคือน้ำหนักน้ำหนักอันนี้ไปเลยทีเดียว
ทีเดียวเลยใช่ไหมรวมเลยใช่ไหม
ใช่
ปลาเกมนี่มีปลาอะไรบ้างครับ
ปลาเกมก็จะมี อินทรีสากสระมงโฉม ปลาโอแล้วก็ปลาช่อนทะเล
โอเคแล้วคิดว่าปีหน้าจะจัดอีกไหมครับ
ปีหน้าต้องดูเขาเรียกว่าต้องดูเอ่อ ผลตอบรับก่อนครับ
เออตอบรับใช่ไหม
ใช่
และรอบนี้เป็นเป็นไงบ้างครับ
ถ้าความคิดผมคือรอบนี้ก็คือเขาเรียกว่าฉุกเกิน
สุดเกินใช่ไหม
ใช่ จริงๆทีมเขาเรียกว่าทีมเล็กน่าจะมีเยอะกว่านี้แต่ ตอนเนี้ยก็คือเหมือนกับว่าการประชาสัมพันธ์เอยอะไรเอยพวกเนี้ยมันยังน้อยนิดนิดน้อยน้อยเกินเพราะว่าเราเร่งรีบ แล้วก็อีกอย่างก็คือเขาเรียกว่าน้ำที่ออกไปตก มันไม่สวยเหมือนกับคนที่ว่าออกตกปลาบ่อยๆ
อ่า
เขาเลยได้ออกได้ได้ผล ได้ปริมาณของปลาที่เขาได้เนี่ยได้
ใช่ครับแต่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 ถ้าแบบมุมมองผมนะคือออกไปสนุกด้วยกันออกไปพบเพื่อนฝูงด้วยกัน
ใช่ ใช่
เนี่ยครับคือเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ผมว่าเอออยากให้จัดอีกทุกๆปีนะครับส่วนอันเนี้ยผมขออนุญาตเอาลง YouTube ช่องผมหน่อยนะครับเกี่ยวกับการตกปลานะครับ
ได้ครับได้ ได้ครับ
ในระนองนี่แหละ <laughs> นะครับ
อีกอย่างครับอีกอย่างอยากให้เปิดกว้างให้คนต่างจังหวัดด้วย เพราะว่า
คือคือตอนแรกตอนแรกก็
I've been dreaming on in my head like I've seen it.
ให้เป็นอย่างนั้น แต่ว่าด้วยเขาเรียก ว่า
A life worth living is a life with meaning.
บางที ด้วย เอ่อสถานการณ์โควิดเนี่ย
I'll do what I love till my heart stops beating.
เราก็ ไม่รู้ว่าเขาไปไหนมาไหน
I'm feeding this demon.
มั่ง อะไรยังไง
Got a taste, can't erase bitterness in my face.
คือถ้าปีหน้าเขาเรียกว่าตลาดงาน เราก็
Work a job every day till your dreams fade away.
เช่น เพชร
Like a card, never change, play the game that we
ใช่แล้ว ก็มีอาจจะมีเรือมากกว่านี้
ใช่ครับสนับสนุนนะครับ
say.
โครงการนี้นะครับครับขอบคุณครับพี่สวัสดีครับ
Staying strong, need to move on to be what I want. Keep dreaming on.
ปลาเก๋าโนเกมเรือมาก็เลยใหญ่กันแล้ว
I'm staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
เมียนกันอุ้ยนี่ปลาอะไรเนี่ยนี่ปลาอะไรเนี่ยไอ้กอกอดอดำดำ
Game face on when I chase like that. Yeah, I play so strong with a knife in the back. I'ma swing home run like a baseball bat. Gonna see me rise, you can hate on that. I don't play both sides, doing me no cap.
รอดตายครับ
เรือ สปีดโบ๊ทนะครับ
I'ma ride or die for my dreams on tap. I'ma find real high, you ain't see me stack.
เจ้า นินซีรีเก้าเก้า
No, it's not how you fall, it's how you get right back up.
ปราสาทน้ำ หนักจุดห้าประกอบครับ
That's how you get tough. Calluses on my hands so rough, yeah, I call your bluff.
เจ้านินซีรี
I'm not the one, mess with me, come
ดูดู
รอด ตายหวุดหวิดคุณผู้ชม
not with guns. I'm so done, you had your fun, and now you gotta face down the barrel of the gun.
ปลาสละ
'Cause I got a full clip, put your name on it. But I'ma let you slide cause you ain't worth it. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on. Time staying strong, need to move on to be what I want. I'll keep dreaming on.
การทีมประสบการณ์อยู่ไหนครับเรียนเชิญเลยครับวิ่งสี่คูณร้อยไปที่รับตาฮึบฮึบนะครับผมนี่นะครับเป็นการประกาศรางวัลปลาเกมรวมน้ำหนักสูงสุดนะครับ
ฮะไหนผมไปได้เหรอ
เราเคยเอามาให้กันนี้
และรางวัลต่อไปครับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งนะครับผมได้แก่ทีมระนองฟิชชิ่งอยู่ไหนเอ่ยเชิญครับ ชอบทีมนี้ไปไหนก็ต้องมีกล้องไปด้วย ไปในทะเลมีกล้องไหมน้องขอคลิปด้วยนะ ก็ได้เลยครับผม
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathing? Flashing red lights, driving at night, windowless ride, feeling alive. Nothing in sight, forever in flight. Follow those lines, we'll make it this time. Blurry street lights, work as a guide to memories that we're making tonight. Oh yeah, we'll make it tonight. Yeah. I'll do anything that I feel like I wanna do. I'm living life like I got nothing left to prove. No end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta do. Life's too short to care about what you can't afford. Memories are in what you explore, so just don't be ignored. Go ask for more, go ask for more. Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive? Or just breathe?